The Boot Room ห้องเก็บรองเท้าที่กลายเป็นคลังสมองของโลกฟุตบอล เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในห้องประชุมที่หรูหรา แต่อยู่ในห้องเล็กๆ อับๆ ใต้อัฒจันทร์หลักของแอนฟิลด์ที่มีกลิ่นโคลนจากสตั๊ดและน้ำมันทาหนังคลุ้งไปทั่ว ห้องนั้นมีชื่อเรียบง่ายว่า The Boot Room หรือห้องเก็บรองเท้า แต่ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องเก็บของธรรมดา มันคือมหาวิทยาลัยฟุตบอล ที่ก่อตั้งโดยปรมาจารย์อย่างบิลแชงคลีย์ หลังจบการซ้อม แชงคลีย์และทีมโค้ชของเขาจะมารวมตัวกันในห้องนี้ พร้อมกับชาหนึ่งถ้วย เพื่อถกเถียงเรื่องแท็กติก วิเคราะห์คู่ต่อสู้ และวางแผนการเล่นกันอย่างเข้มข้น ความรู้และปรัชญาฟุตบอลถูกส่งต่อกันปากต่อปากในห้องแคบๆ แห่งนี้ ความมหัศจรรย์ของ The Boot Room คือการสร้างสายเลือดผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร จากแชงคลีย์ส่งไม้ต่อไปยังบ๊อบเพสลีย์ต่อด้วยโจเฟกาน และเคนนี่ดันกริช ทั้งหมดนี้คือผลผลิตจากคลังสมองแห่งนี้ แม้ปัจจุบันห้อง Boot Room ดั้งเดิมจะไม่มีอยู่แล้ว หลังการปรับปรุงสนาม แต่มันได้ทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ นั่นคือปรัชญาและวิถีของลิเวอร์พูลที่ยังคงเป็นหัวใจของสโมสรมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์นิวส์ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องไหนของลิเวอร์พูลอีก คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ